สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะชีต้องขอสวัสดีปีใหม่เหล่า subscriber ของชีทุกคนเลยนะคะ และวันนี้เนี่ยก็เป็นวันปีใหม่แล้ว ฉะนั้นวันนี้นะคะในปีใหม่ๆ เราก็จะเริ่มต้นสิ่งปังๆเลยนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเป็นลุคที่หลายๆคนเนี่ยขอมามากที่สุดในปีที่แล้วเลยนะคะ ก็คือการแต่งหน้าลุค Kendall Jenner นะคะ เป็นสาวนางแบบ celebrity ชื่อดังเลยนะคะ ในตระกูล Jenner นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้าตามเขาเลย แต่ว่าความพิเศษเลยก็คือเราจะมาสร้างงบประมาณให้กับตัวเองนะคะการแต่งหน้าลุค Kendall ในงบ300บาทนั่นเองค่ะ ขอบอกว่าไม่ยากเลยนะคะ แล้วไปเจอกันใน How to ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นในการลงผิวเป็นอย่างแรกเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นแป้งพับของคิตตี้นะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ แต่ว่าตลับนี้เนี่ยชีได้มาจากน้องแฟนคลับซื้อมาให้นะคะ ตอนแรกเหมือนว่ามันจะขาวใช่ไหมคะ พอปาดลงไปบนผิวหน้าแล้วแบบ ผิวมันสีมันค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะดูออกเป็นสีเนื้อๆขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะงงๆกับแสงนิดนึงนะ แต่ว่ามีหลายคนบอกว่าชอบไปถ่ายมุมนี้มากกว่า เพราะว่าแสงมันเข้าด้านนี้นะคะ ก็เลยอาจจะเห็นด้านนี้สว่างกว่าด้านนี้นะ แต่ว่าชีจะมาต่อกันด้วยการใช้แปรงแบบนี้เลยนะคะ ในการช่วยกดให้ผิวของเราเนี่ยดูเนียนขึ้นนะคะ คือวิธีการนี้เนี่ยมันก็จะทำให้แบบผิวหน้าของเรามันแน่นขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะมาต่อที่การสร้างมิติให้กับใบหน้าเลยนะ เพราะตอนนี้เนี่ยหน้าของชีมันดูแป้นมากเลยนะคะ ชีก็เลยจะใช้ palette ตัวนี้ไปซื้อมาจาก EVEANDBOY นะ ในราคาประมาณ 139 บาทได้นะ ซึ่งมันแบบมีครบเลยนะคะ มี highlight shading แล้วก็มีปัดแก้มด้วยนะคะ เราก็จะ contour จมูกก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ ซึ่งสำหรับไอตัว เฮ้ยมันมีกลิ่นด้วยอะ <laughs> มันมีกลิ่นด้วยนะคะ ของที่ชีเล่นวันนี้เป็นของใหม่เลยทั้งหมดนะคะ คือ contour มันจะแบบไม่ค่อยชัดมากนะคะ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย palette ที่ใช้เขียนคิ้วก็จะเป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นแบรนด์จีนนะคะ ซึ่งอันนี้ชีซื้อมาในราคา 49 บาทนะคะ มันก็จะมีแบบข้างหนึ่งมันจะเป็นสีน้ำตาลอีกข้างหนึ่งเป็นสีดำนะ ซึ่งมันก็จะมีแปรงให้ด้วย อ่ะแต่ว่าชีขอแอบนิดนึงนะ เพราะว่าสีเมื่อกี้นี้ที่มันเป็นสี contour เนี่ย สีมันอ่อนมากนะคะ ชีจะใช้สีน้ำตาลนี้นะคะ ในการแบบเก็บปีกจมูกไปนิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้อู้หู แสดงว่าสีของที่เขียนคิ้วอันเนี้ยแบบ สุดยอดมากนะ เบามือสุดๆเลยนะคะสำหรับการมา contour shading อย่างนี้เนาะ เราจะมาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ ซึ่งจริงๆเราคิ้วของ Kendall เขาเนี่ยจะเป็นคิ้วที่แบบค่อนข้างจะเข้มเลย เป็นสีน้ำตาลเข้มจนเกือบจะดำเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้เนี่ยชีก็เลยขอใช้สีน้ำตาลผสมกับสีดำนะคะ คือ ช่วงบริเวณหางคิ้วเนี่ยชีจะใช้สีดำเยอะหน่อย แต่ว่าช่วงบริเวณหัวคิ้วเนี่ยอาจจะเป็นสีน้ำตาลก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวสาวไทยจะตกใจกันได้นะคะ จริงๆเราชีจะบอกเลยนะคะว่าสำหรับ Kendall เขาเนี่ยเขาจะไม่ได้เขียนคิ้วแบบโก่งมากอะไร จริงๆเขาเขียนออกจะแนวตรงด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นแนวตรงยาวๆ แต่ว่าลุคนี้เนี่ยชีอยากยึด Kendall เป็น inspiration แต่ว่าอยากแต่งให้มันดูเป็นแนวฝอจัดๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้มีแบบมีหนทางในการแต่งในงบราคาถูกๆบ้างเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยชีทำแนวฝอมา แต่ว่าไม่ได้ทำแนวฝอที่แบบงบประหยัดเลยนะคะ มาต้นปีทั้งทีต้องมาแบบ ปังๆให้สุดเลยนะคะ ก็จะได้คิ้วประมาณนี้ ไม่คุ้นกับหน้าตัวเองเลย อยากเพิ่มมากแต่ไม่ได้นะคะ เพราะวันนี้เนี่ยเรามาแนวฝอค่ะเนี่ย palette ที่ใช้ในการแต่งตานะคะ ไม่มีค่ะ ใช้ palette เขียนคิ้วเนี่ยแหละ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเน้นเป็นโทนสี matte ๆเลยนะคะ จะได้ดูฝอๆไปเลยนะ อย่างแรกนะคะ ก็ลงเป็นสีน้ำตาลทั่วทั้งเปลือกตาก่อนเลยค่ะ ดีเนาะ ลงที่หางก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆ blend ไปที่หัวตาเบาๆนะ เบามือเข้าไว้ นั้นเนี่ยชีจะใช้สีเป็นสี contour ของเรานะคะในการทาไปที่หัวตา เพราะว่าสีอันนี้มันจะสีอ่อนกว่า palette ที่เราเขียนคิ้วนะคะชีก็จะใช้สีดำอันนี้นะคะ ชึบ ทำการขัดเบ้าบริเวณหางตาเลยนะคะ เขาเป็นคนที่ แต่งตาค่อนข้างจะหนักเลยนะ แต่ว่าหน้าเขาอ่ะจะโล้น หรือว่าจริงๆแล้วมันคือแบบตาจริงของเขาแล้วก็คิ้วจริงของเขา แต่ว่ามันเป็นเบ้าลึกเบ้าฝรั่งแล้วเราไม่มี <laughs> ก็เป็นได้นะ แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลนี้นะคะ ในการทาไปที่ขอบตาล่างเลยนะคะ ใช้แปรงสะอาดนะคะ กับสี contour นะคะ ในการ ช่วยเกลี่ยสีเขาไว้นิดนึงนะ ให้ตรงนี้มันดูแบบโอเคกลืนกันนะคะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะชีติดขนตาไปแล้วด้านหนึ่งนะ ตอนนี้กำลังจะมาติดอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวชีจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมชีถึงเลือกขนตาเบอร์นี้มาติดนะ จริงแล้วลุคของ Kendall เขาเนี่ยเขาจะติดขนตาเบอร์บางๆ แต่ว่าเน้นการแต่งตาให้เข้มนะคะ แต่เนื่องจากว่าชีรู้สึกว่าไหนๆเรามาปังขนาดนี้แล้วชีก็อยากจะไปให้สุดนะคะ ก็เลยติดขนตาปลอมเบอร์ใหญ่นิดนึง ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นขนตาของ Alisza นะคะ เบอร์ A142 นะ อันนี้ซื้อมาในราคา 30 บาทนะคะจากหน้าราม ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเฮ้ยเรามีแรงบันดาลใจหรือว่ามีไอดอลของเราอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าเราก็ต้องปรับใช้ด้วยว่าเราอยากให้ลุคของเราเนี่ยเป็นยังไง อย่างเช่นแบบเรารู้สึกเราชอบตาเขาแต่เราอยากได้ตาที่แน่นกว่านี้ หรือว่าเราชอบการแต่งหน้าของเขาแต่ว่าเราไม่ชอบโครงคิ้วของเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็คือเลือกในแบบที่เราชอบมาแล้วก็สามารถนำมาดัดแปลงในแบบที่เราชอบมากกว่าก็ได้นะ เราจะมาซ้ำกันอีกทีนะคะ ด้วยการ contour หน้านะ ซึ่งก็จะใช้ตัวเดิมเลยนะคะ ก็คือของ Mistine อันนี้นะเพราะสีมันจะค่อนข้างอ่อนนะคะชีอาจจะใช้สลับกับที่เขียนคิ้ววันนี้นะ ก็คือแบบแตะเบาๆเลยนะคะ เพราะว่าสีมันเข้มมากนะอ่ะคือเป็นคนมี cheekbone ชัดอะไรชัดแต่เราเนี่ยไม่ชัดสักอย่างเลยนะคะ หน้าเป็นหมีเลย เราก็ต้องจัดเต็มนิดนึงนะ ก็สิ่งที่จะต้องไฮไลท์เลยก็คือ ดั้งนะคะ สีไฮไลท์นะคะจะออกเป็นสีแบบขาวนะ จะเห็นดั้งใช่ไหมดั้งก็พุ่งพอสมควรเลยนะคะเนาะซึ่งที่ปัดแก้มก็จะใช้เป็นอันนี้เลยนะคะใน palette มันจะออกเป็นแบบติดส้มนิดๆนะ มันไม่ค่อยได้ชัดมากอะไรนะคะ แต่ว่ามันก็เหมาะกับลุคของ Kendall นะ เพราะว่าเขาจะแบบว่าแก้มเบาอะจะมาจบกันที่การทาลิป ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครติดตามเนี่ยจะเห็นเลยว่า Kendall เนี่ยเขาชอบทาสีลิปแบบแรงๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นลิปของ Romantic Bird อันนี้นะในราคา 49 บาท ชีจะทาแบบเมมๆดีกว่า เพราะว่าสีมันดูแรงมากเลยนะคะ มันยังได้สีที่ไม่ค่อยพอใจนะคะ ชีเลยขอแตะแบบสีน้ำตาลทาเพิ่มนะคะ ให้อันนี้คางแบบแดงน้ำตาลนิดนึงนะ นี่นะคะชีก็เกลี่ยสีลิปแล้วเรียบร้อยไปเลยนะคะ สีนี้ดีมากเลยอะ ดูแบบดูฝอเนาะและตอนนี้นะคะชีก็ทำผมเสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยเราจะมาคำนวณเลยค่ะว่าใน makeup look นี้นะคะ เราแต่งหน้าไปในงบประมาณราคาเท่าไหร่ค่ะ อย่างแรกเนี่ยที่ชีใช้นะคะ ก็จะเป็นแป้งพับคิตตี้ตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วแป้งตัวนี้เนี่ยมีรุ่นน้องแฟนคลับให้มานะชีขอคิดเป็นอย่างสุดท้ายเลยเพราะว่าไม่แน่ใจจริงๆว่าราคาเท่าไหร่นะคะ จะเป็น palette contour highlight แล้วก็ blush on ของ Mistine อันนี้นะ ซึ่งอันนี้ซื้อที่ร้าน EVEANDBOY นะคะในราคา 139 บาทนะ ที่ palette เขียนคิ้วตัวนี้เลยนะคะ ราคา 49 บาทนะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นขนตานะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของ Alisza นะคะเบอร์ A142 ในราคา 30 บาทนะ ก็จะเป็นลิปของ Romantic Bird นะคะ อันนี้ราคา 49 บาทนะ อย่างสุดท้ายแล้วแป้งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งคิดว่าราคาก็จะอยู่ที่แบบประมาณ 80-100 นะ เดี๋ยวชีขอคิดในราคา 80 บาทก่อนนะ ซึ่งตอนนี้งบที่เราแต่งหน้านะคะก็คือ 347 บาทก็ได้ลุค Kendall Jenner แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะดูไม่เหมือนซะทีเดียวนะ แต่ว่ามันคือแรงบันดาลใจของเราละกัน ชียึดแค่ว่าชีอยากจะแต่งหน้าแบบดูเป็นสาวเบ้าฝอแล้วก็มี Kendall Jenner เป็น inspiration นะคะ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยองค์แม่มาแล้วค่ะ เครื่องสำอางเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เป็นประเด็น แต่ว่าการแต่งหน้าแบบไหนชีว่ามันคือประเด็นหลักมากกว่า คือทำยังไงให้เราดูแพงดูพุ่งดูปังได้นะคะชีขอฝากอีกเรื่องหนึ่งด้วยละกันนะ ตอนนี้เนี่ยชีมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ชื่อแบรนด์กามีนะ จะเป็นเสื้อตัวนี้ที่ชีใส่เลยนะคะ ใส่คู่กับกระโปรงสีขาวรับรองว่าสวยเลยละค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะชีก็ฝากไว้เท่านี้ละกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วนะคะ ก็ต้องขอ Happy New Year 2017 ทุกๆคนด้วยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนาเลยกันเนาะ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ดูเนี่ย ขอให้แต่งหน้าเก่งๆขึ้นในปีนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะช้อปปิ้งเครื่องสำอางกันอย่างสนุกสนาน แต่มีสติกันด้วยแล้วกันเนาะ วันนี้ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย